I don't know if I'm changing.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ HSEM มีอะไรจะบอกซีซั่น2นะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เจมส์ครับ ครับ แล้วสำหรับ EP นี้นะครับ ผมไม่ได้จะมารีวิวสินค้านะครับ แต่ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการบริการหลังการขายนะครับ ว่าของเราจะมีอะไรบ้างสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้ากับทาง HSEM นะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ตามไปชมกันเลยครับ
Come alive.
อย่างแรกเลยนะครับ ในกรณีที่สินค้าของเรามีปัญหานะครับ ก็จะมีรถบริการและทีมช่างของเรานะครับ จะเดินทางไปเพื่อวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาให้กับคุณลูกค้าถึงที่หมายเลยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าตลอดทุกการใช้งาน เพราะ HSEM ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยของคุณลูกค้าคือสิ่งสำคัญ
This all, it's the fall that kills me. With our back against the wall, just feed the beast and you'll see. I feel like that we're getting
อย่างที่2นะครับเรามีรถบริการสำหรับขนส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้าจนถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของคุณลูกค้า
getting over. I really think it's time to say goodbye. I don't know what starts to control me. I let it go, another soul that's underneath. I don't really care about
ในส่วนของเรื่องอะไหล่ของเรานะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าเรามีอะไหล่มากกว่า 10,000 รายการ เพื่อรองรับงานการบริการหลังการขายให้กับคุณลูกค้าครับ
The beast and you'll see.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการบริการหลังการขายสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าจาก HSEM นะครับหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจและอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านข้างนี้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ